สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือคิมูจิทำท่าคิมูจิหน่อยไหม
ลองทำท่าป่ะ
ทำท่ากิมมิกต้องเบาๆนิดนึงครับและนี่คือรายการ
คิมู
คิ มูจิ
เนี่ยโคตรสนุกเลยว่ะ
สาเหตุที่ต้องเบาๆแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้พวกเรามาอยู่ที่ไหนฮะ
เราจะมาอยู่ที่จังหวัดไซตามะค่ะ
เป็นจังหวัดที่เขาเงียบมากเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่แขกที่เราจะเจอวันนี้ค่ะ
เขา
ครับ
เขา
เป็นใคร
น่าเกรงขามมากเลยค่ะ
ยังไงอ่ะ
เขาเป็นแก๊งสเตอร์ญี่ปุ่น
แก๊งสเตอร์ญี่ปุ่น
แก๊งสเตอร์
ฝรั่งจะเรียกว่าแก๊งสเตอร์แต่ถ้าเป็นคนไทยเรารู้จักกันดีในนามของยากูซ่า
นี่คือคำสุภาพนะ
เอางั้นเลยนะตัวจริงๆเหรอ
ยากูซ่าจริงๆแต่ว่าต่อหน้าเขาเราจะไม่เรียกว่ายากูซ่า เราจะเรียกว่าอะไรดีคุณ ที่ใช้แทนอะ
ฟิล์มไหม
ฟิล์มทำไมต้องเรียกฟิล์ม
ถึงแม้
เราจะเรียกเขาว่าฟิล์มแล้วกัน
และวันนี้เราจะเจอฟิล์มหลายคนเลย
ฟิล์มหลายคนนะฮะ
มีผู้หญิงด้วย
แต่โหดจริงแต่วันนี้เรามาดูอะไรเรามาคุยยากูซ่า
ก็คือแก๊งสเตอร์เหล่านี้ค่ะ เขาเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์แว้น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 เป็นแว้นญี่ปุ่น
อ๋อ แวนฟอร์หล่อเฟี้ยว
ตื้อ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 
ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า
นะฮุกนิก
ครับ
โบโซโซกุ
โบโซซุกุ
โบโซโซกุ
แปลว่า
ก็เป็นเนี่ยแหละค่ะแก๊งนักซิ่ง
โมโซ
ถ้าเป็นบ้าน
โบ
สุกุ
เราเฉือนเบาะ
โซ
ปาดเบาะปาดเบาะปาดเบาะโชว์ขาโชว์ขาต้องมีรอยท่อ
ปาดเบาะปาดเบาะ รอยท่อแต่งแบบ
แตะหนีบแตะหนีบ
แม็กสีสีน็อตแบบน็อตหัวกลึงน็อตกลึงแฮน
นะ
มีสไตล์ของเขา
สั้นแฮนสั้น นี่คือสไตล์เรา
ใช
สไตล์เรา
่
แต่แว้นญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรซึ่งเรานัดไว้ที่นี่
และสไตล์เขา นัดไว้ที่นี่
ใช่ เป็นที่ลับๆด้วยนะคะ ลับสุดยอดเลย เขาไม่ยอมให้ใครรู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหน
มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะเปิดเผย
ใช่เรา
กันง่ายๆ
exclusive มากเลยค่ะวันนี้
Vios All Time Friend.
แล้วครับ
มาแล้วตัวจริง
ฟิล์มมาแล้วฮะ มากันกี่คน
หญิงสองชายหนึ่ง
ขี่มา 3 แต่ว่าเขามี
เอาจริงเปล่า
backup อีก2นะฮะ
จ้ะ
แล้ว backup ตัวบะเอะเลยฮะของจริงของจริง
backup สวัสดีหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวเราไปทักทายเขากันดีกว่าค่ะ
เราเข้าไปหาเขาดีกว่าไป
ทักทายฮะ
สวัสดีค่ะ こんにち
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 は
はสวัสดีครับこんにちはสวัสดีเลย
はこんにちはこんにちはこんにちはก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะให้นะฮะเรานั้นซ้อนท้ายครับ มอเตอร์ไซค์ของเหล่าพี่ฟิล์มเนี่ยนะฮะ
เอางั้นเลยนะ
ให้เราซ้อนท้ายแต่ว่าเขาเลือกคนมาคุณ
เขาเลือกคน
เขาเลือกเลโกะ
อันนี้หนึ่งและแน่นอน
และคนหนึ่งเนี่ยเขาเลือก เขา
<laughs> เรียกคุณเหรอเขาจิ้มเองเลยเหรอ
เขาเลือกเขา ซึ่งเขาเนี่ย ไม่ค่อยอยากไป
<laughs>
เขาเลือกเขา
เขาดูจากหน่วยก้านแล้วคุณน่าจะซ้อนง่าย
แล้ว
ตัวเบา
มียูนิฟอร์มให้ด้วย
ผมตัวใหญ่ไง
ใส่หมวกอยู่ใส่หมวกอยู่
อ้าวแล้วกูจะใส่หมวกได้ไหมเนี่ย แล้วนั่งไปไหนอะ คือนั่งไปกดกิ่งใช่ไหมกดกิ่งแล้วก็หนีอย่างเงี้ยเหรอกดกิ่งหน้าบ้านแล้วหนี
<laughs> ไม่ใช่โอ้
คือกิจกรรมของที่นี่
โหตอนนี้พล่ากุ้งกำลังเสียวนะฮะ
เรโกะต้องใส่เสื้อแก๊งสเตอร์นะฮะ
ใส่เสื้อด้วย เอ้ยไม่เคยเป็นแว้นมาก่อนค่ะได้มาเป็นที่ญี่ปุ่น
เลโกะควรจะ เอา เสื้อตรงนี้ออกนะเดี๋ยวมันไปพันในล้อ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นฝากทีมงานด้วยอะ
แล้วดูดิจากเด็กแบบวิ่งจับแมลงอ่ะ กลายเป็นพอใส่เสื้อแก๊งสเตอร์ปุ๊บใช่เลยตอนเนี้ย โอ้โห
โอเค
แล้วผมไปกับใคร โอ้แล้วให้ผมนั่งกับตัวดีด้วย What's your name? What's your name?
おう、コージ。
โคจิ
あ、オッケー。
โคจิ I'm พล่ากุ้งพล่ากุ้ง
おう、オン。
พล่ากุ้งโคจิ
お
โอเค
ผมได้แล้วพี่เบิ้มใจดีให้ผมไปด้วย
อ๋อโอเค โอเคอ่ะ
ไป
What this?
あ、これは、プシューって、
สเปรย์
スプレー、うん、スプレー。
Color spray
あー、じゃあ、
ฮะ
スプレー、スプレー、スプレー。スプレー。
あれ何のため？
เอ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะคืออะไรสเปรย์อะไร
あー、違う。パーツクリーナー。
อ๋อ cleaner
อ๋อใช้ทำความ
クリーナー。
cleaner cleaner
สะอาดชิ้นส่วน
อ๋อแล้วฉีดตัวเอง เน้นเสียงเน้นเสียง
โอ้ย
สนุกมากเลย เย้
มึงจะเครื่องดังไปไหนเนี่ย ยอด
นี่นั่งจนหัวฟูเลยเนี่ย
ฟูอยู่แล้ว
อ๋อ
คืนที่นี่เน้นเสียงแบบว่า
มัน
ดังไป8บ้าน90บ้านเลยอ่ะ
โอ้ของผมนอกจากตัวใหญ่ทั้งคู่แล้วนะฮะเมื่อกี้เห็นสวิตช์สวายหรือเปล่าฮะ
เห็นฮะเห็น
โอ้โหกระแทกป้าป้า
นี่แค่4คันถ้าแม่งอยู่เป็น100คันแบบบ้านเราอ่ะ
นี่
มึงแบบไม่ต้องคุยกันแล้วอ่ะเสียงดังมาก
หูหนวก
แม่งดังจริงๆดังเย็ดแค่พูดแค่นี้
そうですね。車のデコレーションスタイルはどんな感じでしょうか。皆さんそれぞれの車じゃないや。
バイク。
バイク。
まあそれなりに三段シートとこんな感じで風貌で。
อะไร
ก็ทำไปตามใจชอบอะค่ะ อยากแปะอะไรก็แปะ
อ๋อผมเคยเห็นรถแบบเขาเนี่ยตอนดูการ์ตูนตอนเด็กๆการ์ตูนญี่ปุ่น เขาแบบมีแรงบันดาลใจมาจากนั้นเปล่า
まあ漫画でも見たし、ね、近所の人も実際乗ってたんで、その影響です。
ก็ได้รับอิทธิพลมาจากการ์ตูนด้วยนะคะ แล้วก็จากคนแถวบ้านเขาทำกันก็เลยทำบ้าง
นิดนึงนะฮะผมอยากรู้ว่าชื่อแก๊งของเขาเขามีชื่อแก๊งไหม
そうですね。グループ名ありますか。みんな一緒？
あ、日立ナイツ。
อะไรนะฮิตาชิ
日立ナイツ
อ๋อ
นี่คันจิฮิตาชิ
ก็คือออกเฉพาะเวลากลางคืนเหรอ
ฮิตาชิไนท์
อ๋อ
夜しか出てこないってこと？ใช่ออกมาเช้าตอนกลางคืน
อ๋อนี่ถือว่าพิเศษมากๆนะ
อย่าเรียกเพี้ยนเป็นฮิตาชิ
ฮิตาชิ
อ๋อฮิตาชิฮิตาชิ
อันนี้ก็เขียนว่ารุ่นที่2นะคะ แสดงว่ามีหัวหน้ารุ่นก่อน
และไหนรุ่นหนึ่ง
แล้วเขาก็รับทอดมา
คนไหนรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งไม่ได้มาด้วย
อ๋อรุ่นหนึ่งไม่มา อันนี้ก็รุ่นสอง
ป้าบอกคนละอันกัน
คนละแก๊งกันเนาะคนละชื่อ
お二人はグループ名は
レディースヨキ
Ladies ヨキヒ
นี่คือแก๊งผู้หญิงเหรอเขาเป็นแก๊งผู้หญิงเหรอ
メンバーはみんな女性ですか
そうです
ใช่ค่ะสมาชิกของกลุ่มนี้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
โอ้โห
มีกี่คนที่อยู่ในแก๊งเขา
じゃあ女性のバイカーは何人ぐらいいますか今
สอง two
全部で何
อุ้ยโอ้โห
10人10
10คน
10ที่เขาเรียกกันว่าโบโซซุคุคืออะไรอ่ะ
อ๋อวัน
แก๊งวิ่งป่วนเมือง
This you อ๋อ
คือเขาเนี่ยภูมิใจใช่ไหมคือที่คนเรียกว่าแก๊งป่วนเมือง คือบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรียกว่าไอ้เนี่ยแก๊งป่วนเมืองเนี่ยเราไม่รู้สึกดีใจนะแต่นี่เขาคือแบบเขาคือแก๊งป่วนเมือง
โอ้ เอาดิมาที่รถคันนี้หน่อยคุณมีเพลงประกอบให้เขาไหมเหรอ
เซมัง ช็อกกอ
おお、仮面ライダー。
อ้าวเย้ ไม่ใช่เปล่าใช่เปล่า
じゃあ本当は仮面ライダーになりたかった
あ、なりたいなりたい。
จริงๆแล้วอยากเป็นคาเมนไรดาร์ค่ะ
มันจะมีคำตัวหนังสือคันจิตัวหนังสืออะไรเยอะแยะมากมายเลยมันมีความหมายว่ายังไงกันบ้าง
หรือว่าเป็นรายชื่อคนที่เขาฆ่าตายไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
例えばこれは
Police police police
Police
茨城 police あ、 fuck you
อันนี้เป็นคำด่าตำรวจ
ฮะจริงเหรอแปลว่าอะไรแปลว่า
Police police
อันนี้ตำรวจอิบารากิแล้วก็นั่นแหละ
แปลมาเลยอะไรล่ะ
fuck you
ยัดแค่
นั่นแหละอะไรอย่างนั้น
ตำรวจอ๋ออย่างนั้นเลย
นี่ป่วนเมืองพอไหมล่ะ
โอ้นี่สุดยอดเสื้อยัง
นี่
เลือดเนื้อที่จะกองเขาชนฝาอะไรวะพูดอะไรวะกู
การลุกขึ้นยืนอ่ะมันเป็นความหวังของเรา
อ๋อคม
มันคือชีวิตวัยรุ่นของพวกเรา
อ๋อ
แล้วก็เราหวังแบบนี้มาตลอด
อ๋อเราต้องยืนหยัดลุกขึ้นสู้
ปลุกใจ
ปลุกใจ
นี่ก้าวแรกนั้นสำคัญแต่ก้าวสองนั้น18นี่
โอ้โหชอบ
สองสิงนี่สองสิงสองสิงเปิดซิงใหญ่นี่
โอ้โห
天国ってこと自分尊敬するประมาณว่าไม่ว่าจะเป็นบนสวรรค์หรือว่าในนรกเคารพแค่ตัวฉันเอง
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
สูงต่ำผมไม่สนผมคือคนของผมเองนะอะไรประมาณนั้นแหละช่างมัน
女の子も気になります
อะไร
ヒーロー
ฮีโร่
例えばこれは
โอเย่คืออะไรโอเย่
名前だね。
ああ友人ですか友達。
うん、友達。
อันนี้ปักชื่อเพื่อนค่ะ
อันนี้คืออะไร
これも名前。
นี่ก็เป็นชื่อเหมือนกัน
อ๋อ
これもなお
なお。生かす女は陽気日立。今宵我らの姫が舞う。
ในคืนนี้เจ้าหญิงของเราจะมาหา
คือการแต่งกายของแก๊งสเตอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องน่าเกรงขามคือ
กัจชิする
ผมชอบรองเท้าเขามาก
โอ้โห
ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโหดอ่ะนี่คือการผูกเนี่ยคือการแบบทำให้มันโหดพันมากขึ้นนะฮะ
อันนี้ไว้โยกเกียร์
อ้าวโยกเกียร์
อุระ
นี่นี่หรือพูดเป็นภาษาไทยคือชิปแตกนี่
เท่มาก
คู่
เด็กแนวบ้านเราต้องยอมรับ
ต้องยอมรับ
แต่สาวๆบอกไม่ใช่แฟชั่นนะอันเนี้ย
No fashion
No fashion อ๋อ no fashion
คู่นิดนึงฮะเขามีรอยสักไหม
あとねタトゥーは入ってますかタトゥー
はい。
見せてもらえませんか
โชว์ได้ไหม
โชว์
โอเคคือแบบญี่ปุ่นเลยนะฮะอันนี้แบบ traditional ญี่ปุ่นเลยโอ้โหมีชื่อไหมมีชื่อไหมตัวนี้มีชื่อไหม
名前ありますかこの絵の
これは野狐三次
野狐三次昔話の人とか
うん、そんな感じ。
火消し
อ๋อ
ดับเพลิงสมัยก่อน
เป็นวีรบุรุษ
ผู้ชายไปแล้วผู้หญิงมีไหม
ฮะ
女性の方は別にありますか？タトゥー
ฮะ
あります。
โอ้
มี
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเว้ย
ยังไง
โอ้ย
やめろ。
ใหญ่ครับ
โอ้ยโอ้ย
後ろさ、やめろ。
แล้วแต่นะโชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้นะแล้วแต่นะ
แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความสมัครใจครับ
これ後ろ。
นี่เขาถอดเองนะฮะเรา
อยากโชว์
あ、わかった。
ก็จัดมา
ここでいいんだ。
ไม่ได้บอกให้ถอดไม่ถอดนะฮะแต่โอ้โห
わあ、綺麗、素敵。ごめんなさいね。
butterfly อ๋อ butterfly
อ๋อ
บอกเลยว่าก็ได้ feel พอสมควรนะครับผม butterfly
อ๋อนี่อีกอ๋อมีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งนี่ตรงนี้
เฮ้ยอะไร
ด้วย
rose rose
โอ้
กุหลาบกุหลาบถามหน่อยว่าวีรกรรมกลุ่มของเขาที่แบบรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันแบบจดจำเลยอ่ะน่าจดจำอ่ะคืออะไร
ああ、
อันน่ะ
あ、 police、police。
police
ตำรวจมา
อ๋อตำรวจไล่ตาม และขับหนี
อยากเล่าละ
逃げろって。
แล้วก็แบบเฮ้ยพวกเราหนีกันเถอะ
แล้วเคยโดนจับไหมเคยโดนจับไหม
捕まったことあります
เคยไหม
ไม่เคย
อ๋อไม่
ね。
โอเคโอเค
ないまだない
ない。
あばばばば。
หนีได้หนีได้ตลอด
อ๋อหนีทัน
เรามาดูรถกันดีไหม
ดูรถหน่อยรถหน่อย
แต่ละคันเลยเจาะเลยเจาะ
それぞれの車のディテールを
อธิบายรถหน่อย
อันนี้คือสีจริงนะไม่ใช่สติกเกอร์นะ
airbrush ป่ะ airbrush airbrush คันนี้ ของใคร
RG ของคนนี้ค่ะ
日本だ。
1982คืออะไร
登った日。
ปีป่ะ
โนบตะนั่นเนี่ยฟูจิซัง
富士、
富士山。
อ๋อ
富士、富士 mountain。
ปีเกิดเหรอ
เป็นวันเดือนปีที่ขึ้นในปีนภูเขาไฟฟูจิค่ะ
登山。
คันนี้เหรอ
อ๋อ
違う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 。
เจือ
อ๋อเขาเดินเขาเลยเป็นปีที่เขาระลึกถึง
อ๋อเดินอ๋อเป็นที่ระลึกเฉยๆอ๋อ ปีนเขา
อ๋อ
โอ้ก่อนผมเกิดอีกเนี่ยทำไมเบาะแต่ละคันต้องเป็นอย่างนี้
เรียบๆไม่ได้เหรอ
もうこれがそういうスタイル。三段シートが
อ๋อมันเป็นสไตล์ของเขา
暴走族のスタイル。
เป็นสไตล์ของพวกโบโซโซคุอะค่ะต้องเป็นแบบนี้
เดี๋ยวระหว่างที่เราเล่นอยู่ข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เดี๋ยว
คุณพูดอะไรไม่ถูกใจเขาหรือเปล่า
What is
คุณพูดอะไรไม่ถูกใจเขา
What is this?
Japanese 木刀。
ボクト
うん、 police、police。
โอ้ยตีตำรวจ
อ๋อ อ๋อตีตำรวจ
ไม่ตีตำรวจยังจะเอามาช่วยอีก
โอ้โห
ยู
โอ้ยตายตาย
คุณใช้บัตร police ใช้
ああ、Japan police、
ปัง อ๋อไม่
bang、no no
มีอ๋อ
ตำรวจห้ามยิง
ตำรวจไม่มีปืนตำรวจไม่มีปืนขอดูหน่อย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 
โอ้
ああ、
นั่นแต่ใครเกิด
鹿島神宮。
อะไรอ่ะ
เป็นชื่อศาลเจ้าอะค่ะ
ทีมแก๊งนี้ดีสุดๆเลย
อ้าวคันต่อไป
อ่ะคันต่อไป
じゃあ次
ของใครของใคร
ของใครคันนี้
オーナーさんですよね。
นี่พี่ฟิล์มหรือเลเก้เนี่ย
ว้าどうして小指は
小指これこれこれ。
อ๋อเอานิ้วจิ้มมันเลยหายไป เอานิ้วจิ้มล้อแล้วหาย
หายถึง2 นิ้วเลยทีเดียว ทำไมเขาแต่งเขาชอบสีนี้เหรอ
แอบปันไม่ได้เลย
เขาชอบสีนี้เหรอเขาชอบสีนี้เหรอ
カナブン
カラ
カナブンカナ
このカラーが好きなんですか
カナブン
คาราบาว
カナブン
บัวลอยจะขึ้นยากไม่จาก
カラブン
カナブンね。
มาเร็วเกินไป
เป็นสีของแมลงอ่ะแมลงทับแมลงทับ
อ๋อแมลงโอเค
แมลงครับ
โอเค
insect
ポイントポイントね
ฮะ
เขาจะเติมจุดเด่นด้วยลายหัวใจน่ารัก
ポイント。
หัวใจอ๋อหัวใจ
น่ารักนี
โอ้
่
อ๋อหัวใจ
ยน่ารักอ่ะ
หลายใจว่ะ
ผมบอกเลยผมดูเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์คุยเก่งเจ้าชู้
ちょっとプレイボーイですよねって彼が
プレバイ。
แล้วไหม
เฮ้ยบอย
言ってました。
เพย์บอย
ว่าแล้วเชียวหญิงซ้อนมาแล้วกี่คน
女の子は何人乗せたことありますか？
女の子乗せない。
ไม่ให้ผู้หญิงนั่งเด็ด ขาด
No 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 no
ทำไมอะ
ไม่
no。
อ๋อเดี๋ยวผู้หญิงล้ม
อะไร อ๋อเหรอ
ห่วงผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิงหงายหลัง
เขาชอบยกล้ออยู่ชอบยกล้ออ๋อชอบขี่ยกล้อแล้วผู้หญิงเนี่ยหัวหงายหลัง
ห้ามผู้หญิงนั่งอ๋อห้าม
อันตรายไม่ให้เขาเป็นห่วงผู้หญิง
อ๋อผมอยากถามอยากรู้แต่ละคันเนี่ยมีทะเบียนไหม
เออ
ใช่ไหมอันนี้สำคัญนะ
んなのプレートプレートプレート
อ๋อ ありますอ๋อมี
อ๋อมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
プレートこれ。泥棒。
พอแล้ว อะไรนะ
プレート泥棒。
โอ้ยเนี่ยทะเบียนเราขโมยมา
อ๋อ
มีทะเบียนแต่ทะเบียนขโมย
เย็ดแค่
เฮ้ยแล้วนางยิ้มร่าด้วยนะ
ก็ present แบบว่าก็นี่เฮียไงเฮียขโมยมา
เนี่ยแผนเยี่ยมแผน
バイクもこれ泥棒。バイクも
อ๋อ
バイクも泥棒。
มอไซค์ก็ขโมยมา
โอ้โห
มอไซค์ด้วย
ネットネット。
โอ้โห มีคนขอซื้อขายไหมคันนี้
もしお金で買い取りたい人がいたら売っちゃいます
売りますよ。
ขายแน่นอนเอาไปเลยขาย
売りますよ。
ของขโมย นี่เรากำลังคุยกัน นี่ผิดกฎหมายล้วนๆเย็ดแค่แล้วคุยไป
คุยกับใครเนี่ย
แล้วร่าเริงด้วยนะ
คุยมา มันเรื่องง่ายเลยเว้ย เฮ้ย กี่ปีแล้วคันนี้
このバイクは何年から乗ってますか？何年前から？
8年ぐらい前。
8ปีแล้วค่ะ
แล้วตัวเขาขี่มากี่ปี
で、何年くらい暴走族やってますか？
16年。
16ปีแล้วค่ะโอ้ย
โอ้โห
ขี่มา 16 ปีแหม่ไม่กล้าถามว่าคันนี้ซื้อหรือขโมยมา
นานมาก เออนะ
เพราะตะกี้จะขโมยมา
โอ้แต่คันนี้มุ้งมิ้งนะมีสตีทด้วยน่ารัก
สติส
ตอนที่เขาขี่เข้ามานะป๊าบโอ้เสียงเพราะมากอันนี้เสียงเพราะจริงๆ
เสียงเพราะมากเลย
นะเสียงจะหวานหวาน
มันช็อตตกก็ให้นิดเดียวจริงๆ
นิดเดียวนิดเดียวพอแล้วเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเราออกไปซิ่งข้างนอกกันต่อคันนี้เขาแต่งสไตล์ไหนอยากรู้
ครับผม นิดเดียว อ๋อ
で、デコレーションのテーマはありますか？
คันนี้ดูแต่งมีวัฒนธรรม
これはノーマル。
อ๋อ นี่เป็นแบบปกติเลยค่ะ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเป็น normal
Standard standard อ๋อ standard ธงแก๊งนี่คือธงอะไร
スタンダード。
Silver Cat Family
昔々の暴走族。
แท้เอโก
เป็นแก๊งซิ่งที่ดังมากในสมัยก่อนนะคะเขา
เอโก
อ๋อเหรอชื่อแก๊งซิ่ง
ชื่นชอบก็เลยเอามาใช้ สัญลักษณ์เป็นรูปแมวนะคะ
แล้วก็ถามหน่อยว่าแต่ละแก๊งเนี่ยมอไซค์มันเจ๋งเนี่ยเขาวัดกันที่อะไร
それぞれ違うデザインでデコレーションされたんですけど、何か基準ですか？これが綺麗って、これが素晴らしいって。
はい。わあ、特にないね。自分がね、気に入ればそれで OK だから。
มันไม่มีจุดไหนที่จะวัดนะคะว่าอันไหนดีที่สุดดีมากเลยอย่างเงี้ย อยู่ที่ตัวเองชอบหรือเปล่าแค่นั้นพอ
ถ้าเป็นเมืองไทย
อันนี้โดนเหยียบหาง
นี่เมืองไทย
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะของขึ้นของขึ้นเอาเดี๋ยวของขึ้น
เป็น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 
คิมูจิ สิ่งที่ผมได้นะฮะนิดนึงนะครับคือสั้นๆคือที่เขาบอกว่าที่เราถามเขาว่า รถของใครเนี่ยจะดูดีที่สุดเจ๋งที่สุดต้องทำยังไง แล้วเขาบอกว่า ไม่มีใครเจ๋งหรอก แค่คุณพัฒนาตัวคุณให้ดีที่สุด อย่างที่คุณชอบสไตล์ที่คุณชอบ แค่นี้คุณพอแล้ว ตรงนี้ผมว่าเจ๋ง
ใช่ทุกคนดูดีในแบบของตัวเองได้
ไม่ต้องไปแข่งขันน่ะเอาให้ตัวเองดีที่สุดอะตรงนี้ใช้ทุกเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องอิจฉาริษยาคนอื่นนะ นี่
โอ้ย สักยันแก้มก้นเลยอะ
ยันตูด
ไปดีกว่า
ก็นะฮะอันไหนดีก็เก็บไปใช้อันไหนไม่ดีก็เก็บเอาไปทิ้งนะครับ
Vios All Time Friend.
นี่ชื่อตลาดนี่
อะไรอะ
Tokyo City Flea Market
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเรโกะเคยช้อปปิ้งอะไรมาบ้างเคยอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนก็เป็นนักศึกษานะคะตังค์น้อยค่ะเราก็เลยต้องมาซื้อของมือสองกัน
เดี๋ยวผมดูให้อาจจะโดนหลอกได้
เนี่ย
อย่างอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นของมือหนึ่งเฮ้ยใบนี้
ทำไมฮะ
ใบนี้แปลก ใบนี้เมืองไทยไม่เคยเห็นอย่างนี้ต้องประมาณสัก15 เยนนั่นก็หมายความว่าพวกเสื้อพวกนี้ เป็นมือสองผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยต้องใส่มาแล้วถามให้หน่อยเนี่ยขายเท่าไหร่อยากได้ นี่เองเร็ว นี่ร้านนี้